สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมนำความสุขทางใจมามอบให้กับสมาชิกทุกท่านกันแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะเราจะมาติดตามธรรมะที่จะนำพาเราไปพบชีวิตใหม่กันต่อโดยเจ้าอาวาสวัดสามัคคีธรรมจังหวัดพังงาในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ปีใหม่ ชีวิตใหม่เพิ่มเติมอีกนิดได้ไหม ปีใหม่ แต่เพิ่มความผ่องใส ให้กับใจ ดวงเดิม อาตมาอยู่ในเมืองที่แต่ก่อนคนส่วนใหญ่เขาประกอบอาชีพทางหาแร่ ตะกั่วป่า ตะกั่วทุ่งเขาหาแร่ดีบุก คนหาแร่เนี่ย เวลาเขาหาแร่เขาทำยังไง มันมีกระบวนการขั้นตอนตั้งหลายอย่าง แต่คนที่หาแร่อย่างแรกสุดที่ต้องมีก่อนคือต้องมีความเชื่อ ต้องมีความเชื่อว่าณที่ตรงนี้ในดินตรงนี้จะมีแร่อยู่ คนมีความเชื่อเนี่ยจะนำไปสู่ความเพียร เพราะฉะนั้นศรัทธาคือความเชื่อจึงเป็นรากฐานที่จะนำสู่ความสำเร็จ ในอีกหลายสิ่งหลายประการเกิดขึ้นติดตามมา คนหาแร่เนี่ยเพราะเขามีความเชื่อว่าในดินนี้มีแร่ เขาจึงขุดดินนั้นขึ้นมา เสร็จแล้วก็ผ่านกระบวนการทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นจนท้ายที่สุดเขาจะได้ แร่ มันก็ว่าทำแล้วได้อะไร แต่คนหาแร่เนี่ยแบ่งเป็นสองแบบ คนประเภทที่หนึ่งท่านจะเป็นแบบไหนท่านเลือกเอานะ คนประเภทที่หนึ่งเนี่ย ต้องการที่จะได้แร่ ใช้ความเพียรพยายามอย่างแรงกล้าที่จะเอาแร่ออกมาจากในดินนั้นให้ได้ เพราะกระบวนการทุกขั้นตอนทุกขั้นตอนจิตจะมุ่งมั่นไปตรงที่ว่าต้องได้แร่ต้องได้แร่ต้องได้แร่ แต่คนอีกประเภทหนึ่งมีความเชื่อเหมือนกันว่าในดินนี้มีแร่ แต่เขาทำอีกแบบหนึ่ง เขาเชื่อว่าในดินนี้มีแร่ เขาทำขั้นตอนกระบวนการเหมือนกันแต่คิดแตกต่างกันคนแรกคิดว่าต้องเอาแร่ให้ได้ต้องเอาแร่ให้ได้เอาแร่ให้ได้ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าต้องเอาของที่ไม่ใช่ออก ต้องเอาของที่ไม่ใช่แร่ออก การคิดของคนสองคนนี้แตกต่างกันละ คนที่สองนี่ใบไม้ไม่ใช่เอาออก ก้นกรวดไม่ใช่เอาออก เม็ดทรายไม่ใช่เอาออกสุดท้ายสิ่งที่เหลือคือ แร่ คนหลังเนี่ยเบา สบาย เป็นสุข แต่คนแรกอะหนักหน่อยนะ เพราะมันต้องแร่ต้องแร่ต้องแร่ คนเราเนี่ยมันจึงอยู่ตรงนี้ไงท่าน ว่าถ้าเราเปิดบางสิ่งบางอย่างนะ เราเข้าถึงบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยตัวของเราเองด้วยใจของเราเองนี่ บางทีเราอาจจะเห็นสิ่งที่เราหลงลืมมาเป็นเวลานาน เวลาวันนี้เราคุยเรื่องเวลากันนิดหนึ่งว่า อาตมาอุตส่าห์เขียนมาฝากท่านทั้งหลายนะเพราะเขาฝากโจทย์เรื่องปีใหม่ สำหรับตัวอาตมาเนี่ย คิดแบบนี้ว่า จะปีใหม่หรือปีเก่า ก็เท่านั้น แค่คืนวัน เดือนและปีที่ผ่านผัน ทำหน้าที่ ไม่ประมาทพลาดปัจจุบัน ทุกคืนวัน ดีประเสริฐเลิศมงคล ท่านว่าไหม จะปีเก่าหรือปีใหม่จะปีใหม่หรือปีเก่าก็เท่านั้น แค่คืนวันเดือนและปีที่ผ่านผัน แต่ ถ้าทำหน้าที่ ไม่ประมาท อย่าพลาดปัจจุบัน ฟังคำนี้นะ อย่าพลาดจากสิ่งที่เรียกว่าปัจจุบัน ทุกคืนวัน จะดีประเสริฐเลิศมงคล เพราะเวลานะท่าน ธรรมชาติของเวลาคืออะไร เวลาที่ผ่านมาแล้วคืออดีต มันเกิดขึ้นแล้ว ย้อนกลับไม่ได้ เรียกคืนไม่ได้ และเวลาไม่หยุดด้วยพอเริ่มต้นก็ไปข้างหน้า อนาคต ยังมาไม่ถึง จะมาถึงหรือไม่ไม่รู้ ทำได้มากที่สุดคืออะไร หวังว่า คิดว่าคาดว่า แต่ไม่รู้จะสมหวังดั่งตั้งใจคิดดั่งใจปรารถนา ไม่แน่ แต่ปัจจุบันนี่สิ เพราะคนที่เป็นนักปฏิบัติธรรมใส่ใจในธรรมเนี่ยท่านจึงให้ความสำคัญกับคำว่าปัจจุบันขณะ อย่าพลาด แม้แต่เศษเสี้ยวของนาทีในปัจจุบัน พลาดอะไรก็ตามแต่ท่านอย่าพลาดจากสามสิ่ง สามสิ่งที่ไม่ควรพลาดจำไว้นะ อย่างที่หนึ่งสิ่งที่ควรคิด สองกิจที่ควรทำ สาม คำที่ควรพูด ท่านเห็นอะไรจากสามอย่างไหม สิ่งที่ควรคิด กิจที่ควรทำ คำที่ควรพูด ถ้าท่านพลาดในปัจจุบันขณะพอมันผ่านพ้นไปท่านเรียกคืนไม่ได้ เสร็จแล้วเกิดใครเป็นที่รักบางคนพรากไป ไม่มีโอกาสที่จะทำอย่างนั้นแล้วพูดอย่างนั้นแล้วกับใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างท่านจะต้องพบกับคำสองคำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือคำว่าเสียดายกับเสียใจ เพราะคนที่ไม่ประมาทเนี่ยเขาจะไม่พลาดจากสามสิ่งนี้คือสิ่งที่ควรคิดกิจที่ควรทำคำที่ควรพูด ในทุกขณะเลย ทั้งแก่ตนเองแก่บุคคลอื่นแก่สิ่งอื่น มีคนเป็นอันมากเนี่ยก่อนอาตมาขึ้นมานี้ก็มีคน ไปร่ำร้อง ขอบวช ที่วัดอาตมาจะมีกติกาไม่บวชหน้าไฟ คนจะบวชได้ต้องเข้าอยู่วัดไม่ต่ำกว่า15วัน ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว บวชต้องบวชไม่ต่ำกว่า15วัน ถ้าคนบวชในพรรษาต้องบวชไม่ต่ำกว่า4เดือน แบบเนี้ย แต่มีคนเป็นอันมากเนี่ยแม่ร้องขอ บวชให้ที ไม่ว่างเดี๋ยวขอผลัดเป็นปีหน้านะ พอแม่ตายปุ๊บเข้าวัดทันทีขอบวช เนี่ย แม่ขอมาเป็น10 ปีแล้ว แม่มานั่งร้องไห้รู้ไหม แม่มานั่งดูลูกชาวบ้านเขาบวชแล้วมานั่งน้ำตาซึมอยู่ในโบสถ์มาเป็น10 ปีแล้วรอลูกชายคนนี้เนี่ยจะบวช แล้วลูกไม่ว่างสักทีไม่ว่างสักทีตอนนี้ว่างแล้วเหรอ ผมตั้งใจบวชให้แม่ครับ บอกว่าทำไมไม่บวชให้แม่เห็นตอนตัวเป็นๆและตอนนี้ทำไมถึงได้ เพราะไม่บวชให้หรอก ไม่ใช่ใจดำนะแต่ให้กลับไปคิด ชดเชยหน่อย กับที่แม่ขอมาเป็น10 ปีเลย มันกลับไปคิดให้ดี ว่าสิ่งที่แม่รอคอยวันนี้แม่ไม่ได้เห็นด้วยตาแล้วแม่ไม่ได้ส่งผ้าให้ด้วยมือแล้ว แต่ให้ความหวังของแม่ประสบความสำเร็จ ในการที่จะเห็นลูกชายคนนี้ ได้บวชได้ห่มผ้าเหลืองและเป็นพระที่ดี ได้ศึกษาปฏิบัติ ในพระธรรมวินัยได้บุญกุศลอันยิ่งเกิดขึ้นแล้ว อุทิศส่งให้แม่แม้แม่ไม่ได้เห็นด้วยตาแต่รับดูได้สภาวะอีกอย่างหนึ่ง ทำได้ไหม ได้ เพราะจากนี้ไปเธอพร้อมเมื่อไหร่เธอมา ถ้าดีเอาเสียก่อนครบ100 วันแม่นี่แหละ ร้องให้หนักกว่าตอนมาอีก คิดได้หมด คิดได้หมดเลยที่แม่ขอมาขอมาก็เลยสอนหนักขึ้นมาอีกว่า เป็นไงล่ะ สายไปไหม กว่าที่จะคิดได้ตอนนี้ มันไม่สายหรอก แต่ให้คิดแล้วก็ตั้งใจให้ดีที่สุด คนเรามันขาดตรงนี้ท่าน เพราะเขาไม่ตระหนักในคุณค่าของสิ่งที่เรียกว่าเวลากับโอกาส คนจะหลงลืมนะ ธรรมชาติของเวลาคือพอเริ่มต้นจะไม่หยุดนิ่งไปข้างหน้า นะหยุดไม่ได้ย้อนกลับไม่ได้แต่สิ่งที่คนไม่เห็นนะ ก็คือทุกขณะทุกขณะเนี่ยจะกลืนกินเวลาที่เหลืออยู่ให้น้อยลงน้อยลงน้อยลงไปตามลำดับ ท่านเคยคิดไหม เอ๊ะ เราจะมีเวลาของชีวิตได้สักกี่ปี อาตมาไปงานศพเนี่ย สิ่งแรกที่ดูเลยที่เขาเขียนหน้าหีบศพคือตัวเลขอายุของผู้ตายหน้าหีบดูแลสะดุ้งทุกที คนตาย60ไอ้ยาเรา58ข้าพเจ้าล่ะ58มันพอเห็นเนี่ยเวลามันจะกลืนกินเวลาที่เหลือให้น้อยลงน้อยลงน้อยลง เพราะคนที่ตระหนักในคุณค่าของเวลาเขาจะไม่พลาด แม้แต่เพียงเศษเสี้ยวนาที ในสิ่งที่ควรคิดในกิจที่ควรทำในคำที่ควรพูด อาตมาอุปมากับท่านทั้งหลายว่า ใจของคนเราเนี่ยมันเหมือนน้ำนะ ธรรมชาติของน้ำก็คือว่าที่มันต้องไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำก็คือ มันคงสภาพของมันอยู่ไม่ได้ จำเป็นต้องมีเครื่องห่อหุ้ม เก็บกัก ถ้าอยู่ในภาชนะแบบนี้ มันก็มีรูปพรรณสันฐานแบบนี้แหละ ถ้าอยู่ในนี้ เครื่องเก็บกักมันเป็นแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ธรรมชาติของน้ำเมื่อเปรียบกับจิตกับใจของคนเนี่ยเอาง่ายๆตามเวลาที่ต้องมีนี่ท่าน ใจของเราไม่แตกต่างกับน้ำคือมันจะมีลักษณะอยู่3อย่าง บางคราวใส บางคราวขุ่น บางคราวข้น ทีนี้ต้องมาดูว่าแล้วอะไรทำให้เกิดความขุ่นความข้น ของจิตก็คือสิ่งที่เป็นมลทิน เพราะสิ่งที่เป็นมลทินของจิตนะใช้คำว่าใจก็ได้ง่ายๆเพื่อสื่อสารในการเข้าใจ ถามว่าคนถ้าปรารถนาว่าน้ำที่ดีที่สุดที่จะเป็นประโยชน์กับชีวิตของตนอยากได้น้ำแบบไหน น้ำใส ไว้ดับร้อนไว้ผ่อนกระหายไว้คลายทุกข์ ถ้าน้ำที่ใสต้องทำอย่างไรอ่ะต้องทำเหมือนคนหาแร่คนนั้นไหม ขจัดขัดเกลาเอาสิ่งที่ไม่ใช่ออก มันทำได้สองอย่างไง เอาสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป กับทำสิ่งที่เป็นมลทินของน้ำให้ตกตะกอนนอนนิ่งจนมันส่งผลเป็นความขุ่นความข้นไม่ได้ มันถ้าใจดวงเดิมของเราเนี่ย เราจะพัฒนาให้เกิดความผ่องใส เป้าหมายของการพัฒนาจิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสมาธิเนี่ย ท่านมุ่งหวังอยู่3อย่าง อย่างที่หนึ่งคือความตั้งมั่นคือสมาหิโต อย่างที่สอง ความบริสุทธิ์คือปริสุทธโธ อย่างที่สามควรแก่การงานพร้อมกับการปฏิบัติหน้าที่คือกรรมดีโย มันเหมือนน้ำไงท่าน มันน้ำเนี่ยถ้าท่านจะทำให้น้ำอย่างแรกท่านต้องหาน้ำมา ถ้าท่านจะได้มีน้ำไว้ดับร้อนผ่อนกระหายคลายทุกข์ ธรรมะถึงคนคนถึงธรรมะให้ท่านมีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ประจำชีวิตท่านต้องหามา หาเสร็จแล้วท่านต้องพัฒนา พัฒนาให้สะอาด ให้มันใส แล้วการพัฒนาให้สะอาดให้ใสนี้ท่านต้องหาวิธีการในการ ขัดเกลาเอาออกสิ่งซึ่งเป็นมลทินยังความขุ่นความข้นให้เกิดขึ้นแก่จิตแต่ท่านดูน้ำแก้วนี้ให้ดีนะ น้ำในนี้ ต่อให้พัฒนา จนใสสะอาดแล้ว เก็บกักรักษาไว้ดีแล้ว แต่ถ้าท่านไม่ป้องกัน ไม่ปิดฝา ไม่สำรวมระวังอาตมาไม่ขยายความมากนะท่านคิดเอง ท่านยังมีตาที่เห็นทุกอย่างมีหูที่ได้ยินทุกอย่างอะ ปากเขาอยู่ตรงนู้นน่ะหูท่านอยู่ตรงนี้ท่านยังอุตส่าห์ได้ยิน คนนู้นพูดอยู่ตรงนู้นนะท่านอุตส่าห์เอาหูไปติดกับปากเขาอะ ท่านมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนน้ำแก้วนี้เสียดายนะ ดังนั้น ท่านต้อง สำรวมระมัดระวังจิตของท่านไว้ ประการต่อมาเนี่ย ถ้า มลทินของน้ำท่านขัดเกลาเอาออกไม่หมดมันตกตะกอนนอนนิ่งมันไม่ส่งผลในการฟุ้งกระจายให้ขุ่นหรือข้น ท่านตั้งอยู่บนฐานที่ไม่มั่นคง มันกระแทกหน่อย มันกระเทือนหน่อยมันฟุ้งได้อีกไหม กระเทือนมากๆมันขุ่นนะ มากๆมันข้นเลยนะ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ถ้าปรารถนาความสุข อาตมาจะจบลงแบบนี้นะ สุขหรือทุกข์ อยู่ที่ไหนใครรู้บ้าง อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหน้า อยู่ที่ไหน อยู่ที่เรา อยู่ที่เขา อยู่ที่ใคร อยู่ที่ใจ ใช่หรือไม่ จงใคร่ครวญ ถ้าท่านเห็นว่าสุขหรือทุกข์มันอยู่ตรงนี้ มันท่านต้องเป็นผู้ที่มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ท่านอยู่นิ่งๆไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้ท่านต้องพัฒนาตนเอง พัฒนาตนเองตั้งแต่ภายในคือพัฒนาจิตและที่สุดท่านจะเกิดปัญญา คือการรู้แจ้ง เกิดจากภายในและท่านเห็นสิ่งที่ถูกตาที่เปิดออกมันหลอกไว้ไม่ให้เห็นเนี่ยเกิดการเห็นมาจากภายใน พอท่านเห็นด้วยปัญญาอย่างรู้แจ้งที่สุดเนี่ยท่านจะอ๋อ เป็นเช่นนี้เอง มันเป็นเช่นนี้เองและท่านจะรู้เท่าทันกับสภาวะต่างๆโดยความเป็นจริง ฝากท่านทั้งหลายไว้นะ คุณธรรมที่สำคัญที่ จะทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุข ก้าวข้ามเวลา ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ตามนะให้ท่านมีสี่อย่าง อย่างที่หนึ่งคือให้ท่านมีสติ สติคือความระลึกได้ในทุกขณะทุกขณะทุกขณะ ไม่พลาดไม่พลั้งไม่เผลอ ในกิจในหน้าที่สามอย่างที่บอกว่าสิ่งควรคิดกิจควรทำคำควรพูดเนี่ยมีสติคุ้มครองรักษาไว้ให้บริบูรณ์ อย่างที่สองให้ท่านมีปัญญา ทำสิ่งใดนะท่าน ไตร่ตรองใคร่ครวญพิจารณาด้วยหลักของเหตุและผล ว่าเหตุอย่างนี้ผลจะเป็นเช่นนี้ เหตุอย่างนี้ผลเป็นเช่นนี้และท่านจำไว้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีจำกัด โลกนี้ไม่มีของฟรีณเวลาหนึ่งท่านเลือกได้เพียงหนึ่งพอท่านเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งท่านจะสูญเสียทางเลือกอื่นที่ท่านไม่ได้เลือกไปในทันที วันนี้อาตมาเลือกมา พบท่านที่เซเว่นนะ อาตมาจึงไม่ได้อยู่วัด อาตมาจึงไม่ได้ ซึ่งทางเลือกที่เราไม่ได้เลือกบางทีอาจจะดีกว่า จำไว้นะ เพราะปัญญาการไตร่ตรองด้วยหลักของเหตุและผลเนี่ยต้องเอามาใช้ ต่อมาท่านต้องไม่ประมาท และท่านต้องเป็นผู้มีความเพียรอย่างถึงพร้อม ท่านทำแบบนี้ ให้ท่านมีสติเหมือนดวงตา ให้ท่านใช้ปัญญาเหมือนแสงสว่าง มีดวงตาอย่างเดียวถ้าไม่มีแสงสว่างเห็นไม่ชัด มีแสงสว่างแต่ตาบอดไม่เห็น เพราะให้มีสติเหมือนดวงตามีปัญญาเหมือนแสงสว่าง และทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเพียร อย่าให้ความประมาทเข้ามาครอบงำและชีวิตของท่านจะประสบด้วยความสุขความสวัสดีต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ในฐานะที่มีบุญ ด้วยกันทั้งสองฝ่ายที่มีโอกาสได้มาพบกันตามโครงการที่ดีควรแก่การอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งในวันนี้คือเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นซึ่งปีนี้ย่างเข้าสู่ปีที่24แล้ว ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งในโอกาสนี้ จึงขออาราธนาอำนาจคุณแห่งพระศรีรัตนตรัย อันประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจแห่งกุศลผลบุญบารมีธรรมใดก็ตาม ที่ท่านทั้งหลาย ได้สร้างสมบำเพ็ญให้บังเกิดมีขึ้นแก่ชีวิตแล้วโดยชอบ อำนาจของธรรมะอันดีงาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักพิทักษ์รักษาอยู่ณ สถานที่แห่งนี้ก็ดีทั่วไป ในที่ทุกสถานก็ดี จงรวบรวมเป็นตบะเป็นเตชะเป็นพลวะปัจจัย ปกปักพิทักษ์คุ้มครองรักษาให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความบริบูรณ์ด้วยกำลังกาย กำลังใจ มีความเจริญด้วยสติ และปัญญา ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ขาดจากความเพียร ต่อการทำกิจหน้าที่แห่งชีวิตของตนอย่างถึงพร้อม เพื่อผลนั้นเป็นที่สุด ขอท่านทั้งหลาย ตลอดถึงบุคคลนั้นเป็นที่รัก จงประสบในความสุข ความเจริญ ความงอกงามไพบูลย์ และประสบความสำเร็จ ในสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งความปรารถนาของชีวิต ในทางที่ชอบจงทุกประการโดยทั่วกันเทอญ
เชื่อว่าเป็นธรรมสาระที่ให้แง่คิดดีๆแก่ทุกท่านได้ไม่น้อยเลยนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่จะมีอะไรมาฝากกันต่อ รอรับชมกันได้เลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ธรรมาภิวัฒน์วันนี้เรามีธรรมะน่าสดับมาให้ทุกท่านได้เสริมพลังบุญกันด้วยนะคะ ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
พลังบุญ ต้องเข้าใจคำว่าพลังก่อน อยากจะถาม ผู้ชมและผู้ฟังว่า พลังอำนาจ อยากจะถามว่าพริกขี้หนูนั้นมันเผ็ดได้อย่างไร ถ้าหากรู้ว่าพริกขี้หนูมันเผ็ดด้วยอำนาจอะไรด้วยพลังอะไร แม้แต่เม็ดเล็กๆทำไมมันเผ็ดทำไมคนจึงรู้ว่ามันมีพลัง บุญก็เช่นเดียวกัน ที่เราทำนั้นก็จะทำให้เรานั้นมีพลัง พลังที่เกิดจากการบุญนั้นคือจะทำอย่างไร ก็ทำที่ ในศีลในสมาธิและในปัญญา ศีลถ้าเป็นคนที่มีศีลห้า บริสุทธิ์บริบูรณ์ศีลแปดบริสุทธิ์บริบูรณ์ หรือศีลอะไรก็ตามที่เรารักษา เมื่อรักษาดีแล้วนั่นแหละคือเป็นจิตที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ศีลบริบูรณ์นั้นมันเกิดพลัง เมื่อมันเกิดพลังสามารถทำสมาธิ เมื่อทำสมาธิก็เพราะอาศัยศีลเป็นฐาน ถ้าศีลหรือฐานไม่ดีแล้วการทำสมาธิก็ไม่ได้ ปัญญาก็ไม่เกิดฉะนั้น พลังมันจะเกิดขึ้นได้สามทางคือศีลสมาธิและปัญญา และมารวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเมื่อมารวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้วก็จะทำให้มีพลังมีอำนาจพลังและอำนาจนี้จะก่อให้เกิดความสำเร็จในชีวิตและอุดหนุนในการดำเนินชีวิตของเราเพราะอะไรเพราะเรามีความปลื้มใจชื่นใจดีใจอยู่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแม้จะไปพบคนผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามก็จะทำให้เรานั้นดีใจ เมื่อดีใจนั่นแหละคือตัวพลังที่มันเกิดขึ้นกับจิต เมื่อมันเกิดขึ้นกับจิตมันก็ออกทางวาจา เมื่อทางวาจาออกมาแล้วก็ทุกคนที่เห็นก็จะชื่นชมว่าโอ้เป็นผู้ที่มี อำนาจและมีพลังก็จะทำให้เรานั้นคิด พูดกระทำด้วยความสำเร็จด้วยพลังอำนาจของบุญนั่นเองทุกอย่างจะประสบความสำเร็จทุกประการ
หากคุณผู้ชมมีความสนใจหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับธรรมะ สามารถส่งข้อมูลของท่านเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ เรายินดีหาคำตอบให้ค่ะ
สำหรับวันนี้ปรางและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ขอทุกท่านมีความสุขทุกวินาทีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ